เฮ้ย ห้อง <laughs> ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Steal a Brainrot นะครับ
Svinina Bombardiro.
ซึ่งแบบนี้ก็เป็นแบบที่ผมได้ยินมาคร่าวๆนะครับ ก็เป็นแบบที่เราจะต้อง ไปขโมยหรือว่า ฟาร์มตัว
Nubini Pizzanini.
ต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็เคยเล่นแบบแนวนี้อยู่นะครับ แต่ว่ามันเป็นของเกมมา <laughs> คือมีพี่คนหนึ่งชวนผมเล่นนะผมก็เล่น โอเค เรามาเล่นของ ตัวฉบับนะครับ ก็คือ Steal a Brainrot นะครับถ้าที่ผมรู้คร่าวๆก็คือเราจะเอาตัวมาแล้วก็ได้เงินมาเรื่อยๆ แล้วก็ไปซื้อตัวอีกนะครับ คือเขาเห็นว่าผมเป็นผู้เล่นใหม่หรือเปล่าแบบว่า ยัง <laughs> ไม่โหด อ๋อไม่ใช่คนนี้เขาก็น่าจะเล่นใหม่เหมือนกัน โอเค เราซื้อตัวไหนได้บ้างยัง ฟาร์มตังไป ไม่มีเลย นะครับ ซึ่งแม่งไม่มีเลยอ๋อ
Nubini Pizzanini.
เป็นเชี่ย นี่ คนเล่นโหดมึงก็โดนได้เหมือนกันนะเฮ้ยมึงแค้นเฮ้ยเฮ้ยนี่กลัว ไอ้หนูเดินเร็วๆดิ เขาจะเล่นนะครับ อันนั้นเขาน่าจะแบบว่าไล่ตบผู้เล่นใหม่ ที่ยัง ลืมตาอ้าปากไม่ได้ นะครับไอ้คนนั้นอะ โอเคเดี๋ยวเรา
Gangster Futera.
ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ เนี่ยอะไรทุ่ง เป็นสตีไลน์ เริ่มมีปัญหาแล้วเริ่มมีปัญหาแล้ว มีปัญหากับเพื่อนบ้าน เฮ้ยซื้อตัวนี้ได้ตัวอะไรวะ
Nubini Pizzanini.
อันนี้เป็นนูบแบบ นีออนอะ เรนโบว์ นูบแบบเรนโบว์ได้กันเท่าไหร่วะ อ๋อบวกทีละ10โอเคได้อยู่ สำหรับคนที่ ไม่มีตังค์อย่างผมนะครับ ผู้เล่นใหม่อะเนาะผู้เล่นใหม่ เดี๋ยวเราก็ฟาร์มตังไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็อ๋อหนูเสียใจว่าไม่มีตังค์ทีรู้ก็บอกได้นะ บางตัวนี้ผมไม่รู้ <laughs> อันนี้บางตัวผมไม่รู้พูดจริง การถ่ายก่อน คือผมเคยเล่นแบบแนวนี้อย่างที่บอกไปนะครับ ผมก็รู้ว่าแม่งคนในแบบนี้นี่เชื่อใจไม่ได้อย่างแน่นอน นะครับ แต่ถือไม้ไว้รอเลย โอเคโอ้โห โหนี่คือเหยียบเงินนี่แบบ แหลกคือนี่เหยียบเงินคือแบบแหลกเลยโอ้โห
Cappuccino Assassino.
โอเคเราซื้อตัวไหนได้บ้างอ่ะ
Liri li lari la.
อ๋อ ตัวนี้นี่
Tim Cheese.
<laughs> บางตัวผมยังไม่รู้ผมรู้จักแค่ทุงทุงทาราเล่แล้วก็ไอ้ช้างนั่นอะ โอเค เก็บนี่ ฟาร์มตอนนี้เงินเราแต่หลักพันแล้ว เรา เคยเห็นอยู่แล้วตัวนั้นเฮ้ย อันนี้ บู ถ้าตัวไหนผมไม่รู้นี่ก็ต้องขออภัยด้วยผมบางตัว เดี๋ยวตัวนี้เคยเห็นอยู่หรือเปล่า เฮ้ย ชิมปาซีดีบานานี่
Chimpanzini bananini.
เฮ้ย แต่ละตัว นี่เศร้าเลยนะ เก็บตังค์ตอนนี้เรามีตัวที่แพงที่สุดคือน่าจะเป็นตัวนี้นะเรนโบว์หรือเปล่าวะอันนี้ได้10ใช่ เรนโบว์เอาตัวนี้
Svinina bombardino.
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยมี1 คีย์อันนี้เฮ้ยเอา
Talpa di ferro.
ก่อน ราคามีอะไรบ้างโอ้โห Robux ทั้งนั้นอะ เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน ใจเย็นๆโอ้ยแหลก โอ้ยแหลกแม่งเก็บเงินทีนึงนี่โคตรแหลกเลยโอ้
Tung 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 sahur.
อันนี้อะไรเนี่ย ทา ซาฮูไม่ใช่ทุงทุงทุงนะเนี่ยทุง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 ซาฮูเนี่ยตัวนี้ของแท้ และอีกตัวไม่ตัวอะไรวะ อีกตัวทิปปี้ทิปปี้ ปีปี้ไม่ใช่ตัวนี้มันไม่ใช่ดิมันตัวไหนวะ What the fuck ตัวอะไรเชี่ย1 ล้าน
Blueberrini octopusini.
Oh my god เดี๋ยวไปเก็บตังค์ไปดูฐานก่อนครับเดี๋ยวฐานโดนขโมย ผู้เล่นเก่ารังแกขโมยตัว
Blueberrini octopusini.
แบบว่า <laughs> คือแม่งยังทำเงินอะไรไม่ค่อยได้เนี่ย 5,000 แล้วครับไหนทุงๆอยู่ไหนซาฮู
Bombomini gusini.
มีตังค์แล้วนะมีตังค์แล้วนะ พร้อมซื้อ ตัวอะไรอ่ะปิอะไรปิปิปิทิปิ เก็บตังค์ก่อน โอเคไหนทุงทุงอ่ะ มายังฮัลโหล ทุงทุงซาฮูระยังไม่โผล่มาเลย เนี่ยใช่ครับตัวเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะรีบูต ฮะ อันนี้คือนับไหม
Tung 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 sahur.
เฮ้ย พ้อง โอ้ แม่ง เหี้ยมาก ขอโทษละอาจจะมีแบบว่าวรนุชหลุดไปหน่อยเพราะว่าพอดีมันเป็นการ active นะครับ ทุกอย่างเป็นแค่การ แสดง
Tung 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 sahur.
เฮ้ย บ้าเองอ่ะ แล้วกูจะ จำไว้เลยนะจำไว้บ้านเปิดตอนไหนบ้าน เปิดตอนไหนเจอกูได้5 วิ
Bambini crostini.
กูขโมย แม่งไม่ได้เลยมันเฝ้าอ่ะ ไม่มีทุงๆอีกตัวอยู่นะ เดี๋ยวบอกเอ้ย สัตว์
Tung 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 sahur.
มึ งอย่าฟื้นมึงอย่าฟื้นมึงอย่าฟื้น มึงอย่าฟื้นมึงอย่าฟื้น มึงฟื้นฟื้นฟื้นหนอฟื้นหนอฟื้นหนอ
Tung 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 sahur.
ฟื้นหนอ ไอ้ ฟาร์มไปนะครับ แล้วก็รอทุงทุงมาอีกแล้วแม่งก็มีเอฐานไอ้นี่ ที่ผมจะต้องไปแข่งกับมันนะครับ แล้วเขาก็กำลังตีกันอยู่ นะครับผมก็ยังไม่เห็นวี่แววของทุงทุงซากุระ ผมมาเลย แม่งว่าไอ้เชี่ยนี่ ถ้าไม่ใช่เพราะไอ้นี่นะบอกเลยได้ไปนานแล้ว10,000ละไหนจะได้ทุงทุงไหม
Strawberrelli flamingelli. Avocadini gufo.
มึ ง
Strawberrelli flamingelli.
มันไส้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 
Strawberrelli flamingelli.
พอดีมันเห็นหน้าไม่ได้เรื่องมันร้อนเรื่องมันร้อน เห็นหน้าไม่ได้ เอ้ยแล้วไหนทุงทุงซาฮูราเมื่อไหร่จะโผล่มาสักทีมีแต่บึ้มบึ้มปาตะพิม ขอร้องละขอร้องได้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 ต้องได้ต้องได้แล้ว จังหวะนี้แหละ ได้ แม่งกว่าจะได้ นั่นแม่งเอ้ย เอ๊ะรีเบิร์ต ต้องมีเงิน1 ล้านก่อน ก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่ยอม rebirth กันสักทีวะ ขายตัวไหนดีอย่าเพิ่งขายก่อน เรามีทุงๆแล้วเรามีเงื่อนไขหมดแล้วเราต้องเอาตัวดีๆฟาร์ม เฮียทุงๆอย่างเยอะ
Tung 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 sahur.
แล้วพอตัวต้องการมันไม่มาโอ้โหทุงๆ โอเคฟาร์มไป go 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 let's go คนที่อยู่ฐานอยู่แถวหลังๆนี่คือแย่มากเลยนะ เพราะว่าจะโดนคนด้านหน้าแย่งไปก่อน เดี๋ยวให้ตัวเทพๆตัวดีๆมาละ ในที่สุดเนาะ 1.5K เฮ้ย เอาตัวนี้ ตัวนี้
Cappuccino assassino.
คาปูชิโนอาซาสุกิอยู่ อะไรไม่รู้สักอย่างอะ คุยอะไรกันวะ อะไรไม่รู้ครับเรื่องของเขา ฟาร์มก่อน
Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso.
ขาย2 ตัวนี้ดีกว่า
Pandaccini bananini.
ฟาร์มเงิน ฟาร์มเงิน
Pandaccini
ตอนนี้กำลังสร้างครับ ตอนนี้กำลังสร้าง เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ คนดู ได้ตัวทำเงินเยอะๆว่ะ เอาตัวนี้ได้ไหม
Gangster Futera.
โอ้ ตัวอะไรเนี่ย แก๊งสเตอร์ฟุตเตอร์อะไรอ่ะ เอา เดี๋ยวเราจะขายหมู โอเค เรา ขอตอนนี้ค่อนข้างที่จะเริ่ม ลืมตาอ้าปากได้ เอาตัวนี้ได้ไหมวะ ไม่เอาดีกว่า อยากได้ตัวหลักหมื่น หาก่อนนะครับ เอ้ย เนี่ย
Berber patapim.
6.5 ตัวนี้ได้เอามา
Cacto hippopotamo.
คาปูชิโน่เฮ้ย อย่าเอาคาปูชิโน่ว่ะ เดี๋ยวทันไหมอ่ะ ขายตัวนี้ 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 ไหนคาปูชิโน่กู คาปูชิโน่ คาปูชิโน่ คาปู โอ้ย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคาปูชิโน่ก็มา อ๋อ ลืมไปเรามีคาปูชิโน่นี้ด้วย เราห้ามขายตัวอะไรแล้วนะ 2 ตัวนี้ต่อ ไม่มีหลักหมื่นแล้วครับ นี่คือเราเล่น เขาเรียกว่าแบบแนวนี้ <laughs> เราต้องรอครับ ต้องรอ จนบางทีแม่ง <laughs> รอจนไม่ได้นอน รอไป อุ้ย นี่ไง
Chello lemonchello.
ซื้อก่อนนะไม่เกี่ยวนะ อันนี้ห้ามมีใครมาแย่งเด็ดขาด
Lemonchello.
โอเค มา เอา ไปเข้าฝั่งนั้นได้ไงอ่ะ ไม่อยู่ฐานก็สวยดิ
Perochello lemonchello.
เออชิบหายแล้ว อยู่
Glorbo frutto.
เฮ้ย จะตบ ไม่โดน โอ้ เฮ้ย มันจะขโมยของกูเหมือนกัน มึงนะ ไม่ได้ ทำไมไม่ออก กูก็ตีมึงอย่างเงี้ย ตีจนแบบว่า ค่อยรู้เรื่องหน่อย วางกับดักให้อีก โอ้โห
Rhino Toasterino.
คือแย่งตัวไม่พอนะ วางกับดักให้ โอเค ผมว่าสำหรับคลิปนี้เราเอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดซับด้วยไป ละนะครับ
Berry berry bicus dicus bombicus.
ไปนอน ไปนอนก่อน แม่งดึก โอ้โห โอเค งั้นเจอกันครับ แบบนี้ก็เป็นแบบที่ ดีนะ ถ้าไม่นับไอ้พวกที่มันเลื้อนอ่ะ แต่ที่จริงมันก็ต้องขโมยกันอยู่แล้วแหละ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะหน้าด้าน
Bambini crostini.
<laughs> ขายตัด <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นะครับ ก็ถือว่าเป็นสีสันของเกม นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นก็ไปละ เจอกันนะครับ